ครับครับสวัสดีครับหนูนาครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ ที่อ่าง อ่างเลยนะอ่างลงกุลีใช่ไหม อ่างลงกุลีครับผมวันนี้ก็มาบรรยากาศตกชิงดิวครับครับ วันนี้ก็สภาพหมายอาจจะลมแรงหน่อยนึงครับ มากับน้าชนครับครับ น้าชน ครับนี่ครับ น้าชนวันนี้จะพามาเชือดหรือเปล่าครับผม <laughs> วันนี้ครับมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับตกหลิว ช่วงลมแรงครับเราจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ครับ ครับบรรยากาศนี่ครับหมายที่ผมจะตกวันนี้ครับ เป็นหมายธรรมชาติครับ ครับ วันนี้ก็อาจจะ ถ่ายย้อนแสงหน่อย ก็เวลาแปดโมงสิบนาทีครับโอเคครับผม ว่าวันนี้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ ลมแรงวันนี้ ไป อ่ะโอเค มาแล้วครับผม ฝาก โอเคโอเค ย้อนแสงวะ
จะทอดหวาน
เออหน้ามันจะทอดนะมันมี
การเราต้อยเหยียบจะทอดหาเราเลย ยิงหน่อยเขาเลยมันเนี่ย ตั้งอยู่ไหมเนี่ย เอาเว้ยเว้ยมันหน่อยเลย
แต่ว่าเราเลยวะ
เฮ้ย
ไม่ทางน้ำเลย
ใหญ่เลยวะ มันตกน้ำเลย
ของใหญ่
เขาตามเริ่มเริ่มเริ่มเพาะผมก่อน ว่าอย่ามันตกไหลหลุดเลยเนาะถามมันคือ
แต่มันยึดที่หนึ่งว่า
ลึกเลยไปไกลยิ่งลึก
พวกขึ้น
นี่จะตกห้าสี่ตื้นนะจะไปตื้น น้ำมันจะลึกอยู่แค่ระยะตรงนี้แหละ
โอ้ยเป็นเงาไปดึงมันเป็นหลุมเนาะ
เอาสิวันวัน สีเลย น้อยเด่นหมาหน่อยไปไป ที่ได้เด่นที่ได้เด่นห้าปีนะวะ นะ ที่ได้ยืนไปห้าปีเลยวะไอ้แหละกูซ้ำไปใส่เนี่ยตอนนั้น มาแล้ว
แต้มครับ สองแต้มครับ นี่อะไรวะเปิดไหมฮะ นะนะเปิด โอ้ปากโดน โอ้ย นี่ครับแต่เปลี่ยน เหยื่อของน้าชนครับสายจวดครับผมตัวที่สองครับสายใหญ่ๆครับ มันตัวใหญ่มันอยู่ไกลแล้วเนาะ
ไหนว่า โดนฝาหน่อยโดนสีแล้วเนี่ย ปกติเจ้าข้าวมันต้องไปซับฝาใหญ่อย่างเดียวนะ วันนี้ฝาหน่อยจะเข่า
ดูไม่สวย
นะ
ฮะ
ยังไม่ฉายเฉย
สองแต้มสองแต้มสองแต้มเดี๋ยวสายจวดสายจวด
จำวะ จำ นี่
เออ
โอ้โหของใหญ่เฮ้ย
โอ้มันตัวใหญ่เลยนะ
มาเลยทำเด่นทำหัว
โอ้ยมึงไปดึงสู่พูดเลยมึงไปดึงสู่พูดเลย
โอ้โหเม็ดบึ้มเลย
เออ ก็รุ่นนี้เลยรุ่นนี้เลยนี่แหละ
ไม่รุ่นนั้นดอกใหญ่กว่านั้น
มึงเอาไอ้แทงขึ้นเลย
รุ่นเป็นโลสองโลเลย
ที่มึงไปดึงสู่มันเว้ยดึงมันนั่นเว้ยงับ
แต่กูจะขอหรือเปล่า
ขอหน่อย
โอ้กูยัง
อืมนี่แล้วก็ย้อนปลาก็ยิงไปนู่นนั่นเลย
ใส่ปลาเค็ม
ใส่ไปเค็มครับหนึ่งตัวครับผม เหยื่ออะไรเหยื่ออะไร หาชนเหยื่ออะไรครับ
เป็นชวดเดอะซีรีส์ครับ
โอเคครับผม ครับ อื
โอ้โหหลุดหลุดหลุด
ม
นี่
แน่นอนว่ะ เสียงนี่วิทวิทเลยเนาะ
เรียบร้อย นะ
โดนปากฉีกไหมเนี่ย
หาคิกเนี่ย
<laughs> อืมครับหมาโชคได้นะครับ อืม โชคโชคหน่อย โอเคสายปลาเค็ม มารับชม อี พี สองครับ อี พี สองกับน้าชนครับผม มาลุ้นสายปลาใหญ่
ใหญ่กว่าไอ้ นิ้วก้อยเนี่ย
ใช่ใหญ่กว่านิ้วก้อย <laughs> หาเทียบใครไม่ได้นะ ไอ้แล้วครับผมโอ้
โอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่
ย ไม่อยู่แล้วนะชนไม่อยู่อีกแล้ว
ไหลสวยๆมันหนาตายกัน รอดได้มันด็อกเตอร์ทั้ง
ตัวเล็กใจต้องนิ่งใช่ไหมเนี่ย เรียกว่าอะไรตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่วุ่นวายนะ
ระวัง
ตัวใหญ่วุ่นวายเนี่ยโอ้ยรุด้รุดรุดนะ
โอ ยของน้อยๆเนี่ยเอาให้มันได้ก่อนเนี่ยอย่าเอายากเลยทุกวันเนี่ย ด็อกเตอร์ทุกวัน
ตัวใหญ่เนี่ยโวยวายใช่ไหมโยก ตัวน้อยนิ่งใช่ไหมอือนิ่งเลย ตัวใหญ่นี่โวยวายเสียงดังอ่ะ พวกเขาไม่ได้มองเขามองแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยนิ่งกิ๊บเลยเฮ้ย เนี่ยเนาะน้ำมันนิ่งแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นต้นเช้านะถ้าน้ำแบบนี้นะ มีซิดเลยอะ ตัวใหญ่เลยเหรอเพราะว่ายังมีใครมากวนอะไรมันไง
ว่าป๋ามันลงตะกร้อเลยเหรอ
ใช่
แตกแตกคุ้ม
อื
อะไรวะไม่มีตัวเลย
ม อะไรวะ
ก็กดงามๆอยู่นะ เชื่อเล่นเด้ ไอ้ดิ
อื
ขอนขอนโอ้โห
อ ได้แล้วครับ
ปนินครับปนิน
ปลานิลปลานิล
ใส่ร้อยตัวโล เต็มปาก
เต็มปากเต็มคำ อือหือหาเอ้ยอะไรวะ
โอ้โหกลางอย่างงามอุตส่าห์รอจังหวะ
ปานนั้นแล้วเนาะ
อืม คนเติมเลยนะ อิ่มหรือเปล่า
อืมอะไรวะ
รถจะงามๆเนาะ
เออ
หายเรียนมา
ปานนวดมันกวนเยอะโพดเลยวะ
โอ้แต่มีแต่ปลายใหญ่นะกินอากาศเนี่ยสายสวยไป ปลาหน่อยปวด
อ่ะ อ่ะ นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ผลประกอบการว่าวันนี้ก็ได้ ตะเพียนสี่ตัวครับผมทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับผม ครับแต่บรรยากาศค่อนข้างอาจจะมีลมแรงครับ ปลาอาจค่อนข้างอาจจะเข้ายากหน่อย โอเคครับผม นี่ครับ ได้สี่ตัวครับ วันนี้ ก็เวลาบ่ายแล้วก็จะกลับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยครับผม ช่องตุ้ย Fishing Channel ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีครับ